สวัสดีค่ะอยากจะสอบถามการใช้สบู่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะเอาจากประสบการณ์จริงเลยค่ะประสบการณ์จริงแต,แต่ก่อนก็ไม่กล้าใช้ก็พอลองใช้ดูประมาณเจ็ดวันมันจะมีสิ่งตรงท้องน้อยอะตรงค้องมันจะมีสิ่งเนื้อขึ้นมาค่ะเสร็จแ,แล้วใช้ประมาณเจ็ดวันแล้วมันก็หลุดหายค่ะมันหายไปเลยไม่รู้บรรลุตอนไหนเจ็ดวันเป็นติ่ง,งใหญ่ไหมคะไม่งใหญ่มากค่ะแต่มันก็ติ่งออกมาประมาณ แต่มันก็มีประมาณเท่าไหร่ก็ไม่ก็ไม่ใหญ่มากแต่มันยาวประมาณหัวไม้ขีดไหมคะไม่ค่ะไม่ใหญ่ค่ะเสร็จแล้วมันก็หลุดหายแล้วทีนี้เอามาล้างหน้าล้างหน้ามันก็จะตรงตรงตรงแก้มตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นตกกะแต่มันนูนขึ้นมามันมีเหมือนเนื้อนูนขึ้นมาแล้วก็เป็นอ๋อเห็นคราบเห็นรอยเก่าอยู่ค่ะแล้วเสร็จแล้วพอมาล้างแล้วมันก็แบนแบนแต่ยมนจะหมด ใช้ไปได้ประมาณครึ่งเดือนก็หมดก้อนสิห้าวันใช่ค่ะแล้วมันก็แบนเกือบหมดแล้วค่ะแล้วก็แบนป็สบู่ตัวนี้สบู่สมุนไพรของว่านนางคำมีว่านนางคำมีว่านหางจระเข้แล้วก็มียญาติ้แพร์เลยค่ะเอามาล้างรู้สึกว่ามันก็ก็ดีค่ะอันนี้คือความจริงเลยรีวิวจริงค่ะปกติแล้วก็ใช้โฟมล้างมาแต่มันก็รู้สึกว่ามัน ก็บอกว่าเราลองลองใช้อันนี้ดูสิพอใช้เนี่ยหมดเป็นก้อนครึ่งเดือนค่ะก็รู้สึกว่าดีค่ะถ้าสนใจสั่งได้ใช่ไหมคะสั่งได้ค่ะราคาก้อนเท่าไหร่คะก้อนละ69บาทค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ